ซ่อนเร้นความอัศจรรย์ไว้ทุกรูป ภาพมันเป็นชีวิตชีวาได้อย่างไรก็ด้วยไอ้ที่เราใช้สติปัญญานี่แหละครับ ยิ่งใช้ยิ่งมากปัญญานี่ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่ม เพิ่มพูนขึ้นมามาก ยิ่งก่อให้เกิดรู้ทุกสิ่งทุกอย่างลึกลงไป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  มันเหมือนภาพที่เราดูภาพเดียวแต่มันมีมโนภาพมากมายเหลือเกินซ่อนเร้นอยู่ในความนึกคิดในใจ ปรากฏธรรมอันละเอียดอ่อนขึ้นละเอียดอ่อนขึ้น ที่จะฟอกจิตของท่านให้สะอาด จากความมัวหมองด้วยกิเลสราคะตัณหา ดูง่ายๆเช่นปฏิทินภาพโป๊รูปนางแบบโป๊ ท่านละชอบกันนะเมื่อว่าแต่ท่านเลยใครๆก็ชอบพวกที่เป็นฆราวาสธรรมพวกเป็นหนุ่มเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมมันชอบเห็นไหม มันติดตาตึงแค่ภาพ มันติดตาตึงแค่ภาพที่ไหนล่ะมันคิดลึกลงไปกว่านั้น พวกที่ยังติดอยู่ในกามคุณมันคิดลึกไปกว่านั้น มันคิดไปถึงตัวนางแบบ มันวาดมโนภาพไปโอ้โหสารพัด เห็นไหมเขาไม่ได้ไอ้นี่ใช้ตาไปทางที่ผิดใช้ความคิดไปในทางที่ผิด แล้วสิ่งที่ตนเองได้รับเป็นไง เขาวนกาวายเกิดราคะเกิดแหวสารพัดไปหมด เห็นไหม เราจะเห็นว่าภาพเป็นภาพ เรามองถึงจิตรกร ที่เขามีอารมณ์มีความรักกับการวาดภาพ เขาสอดใส่อารมณ์ไม่ต่างๆคือเขามีความพอใจเขาเข้าใจในศิลปะของเขา เราต้องมีความพอใจในปัญญา คิดคิดในสิ่งที่ลึกลงไปถึงความละเอียดอ่อน เครื่องกำจัดอาสวะ กิเลสตัณหา องคุลิมาลก็ใช้ปัญญาใช้ความคิดนะครับไม่ใช่นึกถึงแต่คำพูดแค่นี้ ใช้ความคิดว่าเอ๊ะ ท่านหยุดแล้วทำไมท่านยังเดินอยู่ ใช่ไหม องคุลิมาลคิดลึกไปนั้นอีกทำไมท่านยังเดินอยู่ ก็ต้องตามต่อไป เพื่อให้ทราบความหมาย ยังไม่อยากข้ามหยุดก่อนสมณะ ท่านว่าท่านหยุดแล้วไหนทำไมท่านยังเดินอยู่ ใช่เราหยุดแล้ว แต่เราหยุดการ การฆ่าการชิงการโลภการโกรธการหลงการฆ่าฟันกันอะไรต่างๆเนี่ยเราหยุดแล้ว การฆ่าทำที่ทำคนอื่นหยุดเราเราหยุดแล้วผมมาคิดได้ทันที โอ้เรานี่บาปกรรมหนาเหลือเกิน คือคนเราต้องใช้ความคิดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง คำพูดคำเดียวเนี่ยเราก็ต้องคิดเหมือนกัน เช่นคนอื่นเขาพูดกับเรามาคำนึงเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเขามีจุดมุ่งหมายอะไรกับเรา เขาหวังดีอะไรกับเราหรือเปล่า เราจะเพิ่งไปคิดอะไรคำพูดอะไรคุณพูดไม่ถูกอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะนั้นเจ้าสอนให้ให้มีสติอันตั้งมั่น มีสติอันตั้งมั่นคือมีสติอยู่เสมอไม่ขาด และใช้ปัญญา จะฟาดฟันกิเลสมารทั้งหลายทั้งสิ้น หรือว่าการปฏิบัติถึงได้ พยายามถดถอยลงเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่รู้จักใจคิดเราปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเพราะเราไม่รู้จักใช้ปัญญา การพิจารณาเพื่อจะลดละอาสวะกิเลสตัณหาของเรา เรานั่งตามที่ครูบาอาจารย์นั่ง ปฏิบัติไปตามที่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติครูบาอาจารย์สวดมนต์ฉันก็สวดมนต์ ครูบาอาจารย์ให้ทุกคนสวดมนต์เพื่อเพื่อให้ทุกคนมีจิตน้อม ไรเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธองค์มนต์ต่างๆที่สวดก็เป็นมนต์ที่สรรเสริญพระพุทธองค์ทำความนอบน้อมในพระองค์และรู้ถึงความเป็นไปของพระองค์ที่ทรงเกื้อกูลกับหมู่สัตว์อย่างไร หนึ่งล่ะคือสองทำให้จิตของทุกคนนั้นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องไปคิดถึงไอ้สิ่งที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตก็ตามหรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ตาม ยึดแต่ปัจจุบันกำลังท่องชนี้ ไม่ไปใช่พูดเหมือนโยมสมศรีไอ้โยมอะไรนะโยมเสียที่ที่กรมทางหลวงชื่ออะไรนะ โยมสงวนศรีอะไรนั่นนะ ว่าแหมจะต้อง เออแล้วบอกว่า อาตมาเนี่ยจะให้อาตมาไปทายอดีตอาตมาไม่รู้หรอกว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนให้อาตมาทำนายอนาคตอาตมาก็ไม่รู้สามารถว่าจะทำนายได้อย่างไรอดีตมันล่วงไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงให้คิดถึงปัจจุบัน ก็ใช่เขาบอกให้ใช่ให้ท่านทายแค่ปัจจุบันแต่เป็นปัจจุบันนังทัศยาน ญาณอย่างรู้ในปัจจุบันปัจจุบันชาติหมายถึงตั้งแต่ ต้นมาเลยและที่สิ้นสุดจะเกิดอาจจะเป็นอะไร ก็หมายถึงนู่นจะเอาญาณสาม ญาณแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้านู่น ว่าอตีตังคตญาณญาณอย่างรู้ในอดีต หมายถึงการระลึกชาตินู่น อนาตังคตญาณญาณอย่างรู้ในอนาคตอนาคตการที่จะเกิดณล่วงหน้านู่น คือนี่ศึกษาไม่ไม่ไม่ ธรรมะมันมันศึกษาจะผ่านมันไม่ได้คิดลึก ว่าไอ้วิชาสามหรือไอ้ญาณสามเนี่ย เราไม่รู้ถึง อะไรต่างๆคนเราศึกษาธรรมะถ้าไม่เข้าใจถึงธรรมะไม่ถึงความละเอียดอ่อนของธรรมะก็สักแต่ว่าพูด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 ไปสารพัดที่จะพูดได้ อาตมาสามารถรู้กระทั่งอตีตังสัญญาณรู้จากอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ภพชาตินั้นก็หมายถึงว่าอาตมาได้วิชาสามไปด้วยสิเป็นปุเพนิวาสานุสติญาณญาณอย่างรู้ในอดีตตั้งแต่สองชาติสามชาติเป็นกับเป็นกันไปเลยสิ นะ พวกเขาเหล่านี้ก็คิดว่า เราคงได้คนจะทายก็ไม่ต้องสิ้นสุดกันละ แต่ทายได้คนนึงก็ไม่ต้องสิ้นสุดกันแล้วไม่ต้องมานั่งทำอะไรกันหรอก นะโดนแต่ทายลูกศิษย์ก็ตายแล้ว ไม่ต้องว่างเว้นแล้วมันแห่กันมาช่วยหน่อยสิอนาคตฉันเป็นยังไงฉันจะรวยฉันจะจนฉันยังไง มันไม่ดูอดีตกันแล้วครับมันจะดูอนาคต มันยังติดโลก อาตมาถึงจะเดาก็ยังดีกว่าหมอดู หมอดูที่ในโลกนี้เกิดขึ้นด้วย คนก็คงจะรู้ว่าอาตมาเป็นคนทำจริงหรือทำเล่น ถ้าทำเล่นแล้วคงไม่อยู่ถึงป่านนี้แล้ว วัดก็คงจะไม่เกิดขึ้นมาถึงป่านนี้ มาก็คงไม่จะอยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัก ผ้ากาสายะ ผืนนี้ นั่นสอนในลูกศิษย์พยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างสอนลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์เป็นผู้ปราดเปรื่อง ในธรรมมีคาถา ที่พระองค์ทรงประทานไว้ให้ ให้ลูกศิษย์รู้จักค้นคว้า ไม่ใช่มีสติอย่างเดียวต้องการลูกศิษย์มีปัญญาด้วย ไม่ใช่ให้สวดมนต์แล้วนั่งสมาธิกันเฉยๆแล้วก็ปล่อยวางไปแต่ต้องการให้ศิษย์ได้ประสิทธิภาพด้วย เข้าใจถึงธาตุแท้ ดินน้ำลมไฟ รูปธรรมนามธรรม ขันธ์ห้า แม้กระทั่งสามารถให้พยายามฝึกฝนให้ศิษย์เนี่ยรู้จักไตรลักษณ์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 ซึ่งมันเป็นแก่นแห่งกรรมฐานไม่ใช่กระพี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ภายนอก ใครๆก็รู้จักไตรลักษณ์ รู้สามัญอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่รู้ลึกลงไปถึงนั้นหรือเปล่าล่ะ ก็รู้อีกว่าอนิจจังความไม่เที่ยงทุกข์ตาคือความทุกข์อนัตตาความสนใช่ใครๆก็ท่องได้ใครๆก็พูดได้ใครๆก็ศึกษาได้แต่ไอ้คนที่จะคิดตัด รากเหง้าแห่งอกุศลทั้งหลายตัดตัวตัดตนตัดรูปตัดนามตัดธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นจักรห้าประการ เทียบเข้ากับสามัญลักษณะสามประการนี้มันยากเหลือเกิน พระยัสสกุลบุตรได้ฟังอนุปุพพีคกถาห้าประการ พรรณนาถึงทานศีลสวรรค์โทษของกาม เนกขัมมะ ทานอานิสงส์ที่จะได้รับ ห้าอย่างเท่านี้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในครั้งที่สองฟังอีกครั้งที่พุทธเจ้าทรงแสดงให้กับ พ่อของพระยสกุลบุตรคือเศรษฐี เป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นคนแรก ก่อนใครในโลก ฟังอยู่แค่นี้ทานพรรณนาถึงการให้ อามาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับ ในการการให้ รู้จักให้ เพื่อตนเองจะได้ไม่อดอยาก รู้จักให้ไม่เป็นผู้เอา รู้จักแบ่งปันความสุขตนเองที่มีให้กับบุคคลอื่นที่ทุกคนแบ่งปัน เฉลี่ยความสุขตนเองที่มีให้กับบุคคลอื่น นะ สอนไม่ทางอ้อมคือให้เจริญเมตตาแต่ให้รู้จักให้ ไม่ตนีทีเหนียว ไม่ไม่เพื่อไม่เกิดความโลภโลโทสัน นะถึงทาน เมื่อทวาถึงทานแล้วหมายถึงสวรรค์ที่ตนเองจะได้ บุคคลที่จะไปสวรรค์ชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้ต้องบริจาคทำตามความที่ตนเองมีความสมัครรักใคร่เท่านี้บริจาคความเสียสละอย่างนี้อย่างนั้น คนที่รู้จักให้ย่อมเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียน รู้จักเฉลี่ยความสุขของตนเองให้กับตนคือประกอบด้วยเมตตากรุณาในหมู่สัตว์ทั้งหลายย่อมไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เขาย่อมเกิดความสุข สุขทั้งกายสุขทั้งใจ โมหะใดไม่ครอบงำ หมาย นาโทษแห่งกาม ว่ากามให้ทุกข์อย่างไรเหมือนที่ได้กล่าวแล้วคือมันรักตามเป็นภพชาติความเกิดแก่เจ็บตายไว้ เป็นบ่วง บุคคลใดที่ถูกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์เกิดขึ้นความกระทบ แห่งอารมณ์ที่น่ารักใคร่ความปรารถนาความยินดี ไม่สิ้นสังสารวัฏ วนเวียนอยู่ตรงนั้นเป็นวัฏฏะ มีกิเลสย่อมมีกรรมมีกรรมย่อมมีวิบาก วิบากเกิดมาได้เพราะว่าเรามีกิเลสมา กิเลสคือความทะยานอยากคือตัณหาสิ่งใดก็ตาม ก็ทำให้เกิดกรรม สร้าง ขึ้นมา คนเรามีกรรมก็เกิดมีวิบากคือความลำบากวนอยู่นี่ไม่ยอมสิ้นสุด โทษแห่งกาม กามตัวนี้ไม่ใช่หมายถึงกามหมายกามตัณหาหมายถึงอะไรต่างๆหมายถึงกามราคะก็ได้ หมดเลยล่ะ ที่มันเป็นกามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสต่างๆ นานาถึงศีลคือการสำรวมกายวาจาใจได้เรียบร้อยย่อมเป็นผู้ปกติอยู่ในศีล ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้สะอาด เป็นผู้ที่ยังให้เกิดพรหมจรรย์ ความไม่หมองมัวในจิต มีความร่มรื่นกายร่มรื่นใจเรียกว่าวิปฏิสาร ไม่เป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจ คนผู้ที่มีศีลย่อมไม่ผิดในต่างเขาผู้ถูกสำรวมในกายวาจา นาถึงเนกขมศีล ถึงเนกขมะ นกถาต่างๆการสมาทานคือบวช กายบวชใจ พระยาตะทรงใช้ปัญญาพิจารณาและตรึกตรองแล้วก็ เข้าใจ เพราะนั้นปัญญานั่นคือ เป็นสิ่งสำคัญ หากเราแตกฉาน จำไว้ แตกฉานในพระพุทธประวัติทุก รูปแล้วแล้วก็ถือว่าผู้นั้นปัญญาเลิศที่สุด เป็นผู้ที่จะสิ้นอาสวะเป็นผู้ที่จะตัดกิเลสตัณหาได้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว เพราะนี่คือตัวชัยชนะของพระพุทธองค์ที่ทรงได้ ภาวะจิตใจของเราให้อยู่ใต้อำนาจของมัน แต่พระองค์ไม่กลัวเป็นผู้ที่ตั้งมั่น เป็นผู้ที่เที่ยงแท้แน่นอนแล้ว เข้าใจลึกซึ้งแล้วในสัจธรรม ของโลก เข้าใจแม้กระทั่งสังขาร รูปนามความเป็นไปในวัฏฏะก็มี องค์ไม่ทรงคลอนแคลนมีจิตใจที่ยึดมั่น ไม่เกรงกลัวต่อมาร ที่จะยกพลประหนมากมายมา ในเนืองมองมาอย่างไรพระองค์ก็ไม่เกรงกลัว พระองค์มุ่งมั่น ทำลายอาสวะกิเลส ด้วยความสัตย์ ที่พระองค์ทรงเปล่งไปแล้ว พระองค์จงพยายามรักษาความสัตย์ของพระองค์ด้วยสัจวาจา องค์สามใครรู้มาองค์สามอะไร น้ำมามีองค์สามองค์สามคืออะไร ฮะ อะไร
แม่โพไทย
อะไร ไอ้รักอะไร เนี่ยนะ แต่สวดกันหมดนะด้วยน้ำมามีองค์สาม นี่นะมันคุณของพระพุทธเจ้าไตรลักษณ์คือการหลักพิจารณา องค์สามหมายถึง ศีลสมาธิปัญญาศีลที่องค์ทรงบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วสมาธิที่ตั้งมั่นปัญญาที่ ตัดแล้ว กิเลสตัณหา ตัดแล้วความรุ่มโกรธหลงอะไรตัดหมดแล้ว องค์ทรงใช้องค์สามนี่แหละคือศีลสมาธิปัญญานี่เองอ่ะ ที่ทำลายกิเลสต่างๆทั้งหลายได้สิ้นเชิง ทรงใช้ปัญญาทรงใช้ศีลที่เองทรงพระองค์ทรงบริสุทธิ์ ประพฤติมาไม่คิดที่จะเบียดเบียนให้โทษให้ร้ายใคร ประกอบไปด้วยเมตตา คือศีลที่สำรวมไว้แล้วต่างๆเนี่ย สมาธิที่ตั้งมั่นไม่เกรงกลัว ต่อพยามารทั้งหลาย เขามั่นในใน ในบารมีในในสิ่งที่ตนเองได้ทำที่พระองค์ได้ทรงกระทำไปแล้ว มั่นคงไม่หวั่นไหว นะให้ยกมามากมายแค่ไหนก็ตาม มีปัญญารู้เท่า ตามความเป็นจริงทุกอย่าง เหมือนเราที่มั่นในศีล สมาธิปัญญาของเราเราก็ทำให้สำเร็จได้ ว่าพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่เคยทำแค่ร้ายใครเอาใครจะมาทำอะไรตามมีสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีปัญญาที่เขา รู้เห็นตามความเป็นจริงทุกอย่าง องค์ทรงนั่งเฉยมารทำอะไรไม่ได้เลย ทำไม่ได้เลย แต่กระถึงโคมมาไงไม่ได้มีสมาธิตั้งมั่น มาทำร้ายไม่ได้นี่สงถึงความบริสุทธิ์ ทำความลุ่มหลงพระองค์ก็ไม่ได้ มีความตั้งมั่น พระองค์ตรัสรู้แล้ว นะสวดประจำยังไม่รู้เลยเมื่อกี้นะสวด สงสัยไปถามอาจารย์นก พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ฟังพระผู้ปฏิบัติชอบแล้วเราจะประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามที่ท่านสอนหรือเปล่า เช่นเราจะเทิดทูนใครศรัทธาใครเลื่อมใสใคร เราเห็นความดีของเขาใช่ไหม เราถึงได้เทิดทูนเขาเลื่อมใสเขาในความบริสุทธิ์ของเขาในความดีของเขาใช่ไหม อะไรอย่างนี้ ศรัทธาเขาเพราะเขาเป็นคนดีใช่ไหม เป็นคนประพฤติดีใช่ไหม เขาทำในสิ่งที่ดีใช่ไหมเราถึงได้มีศรัทธามีความเลื่อมใสเทิดทูนเขา เพราะข้อประพฤติของเขาใช่ไหม นี่เมื่อเราได้ได้สำรวจดูอย่างนี้แล้วว่าถ้าเราศรัทธาเขาเลื่อมใสเขาเทิดทูนเขาเพราะว่าเขาทำดีเขาประพฤติดีประพฤติชอบ เราก็ต้องประพฤติตาม นะ เราก็ต้องประพฤติตาม เช่นพระองค์บอกผู้ใดเห็น ธรรมผู้นั้นเห็นเรา ใช่ไหม สัจจะก็สำคัญนะเราต้องมั่นในสัจจะวาจา เพราะมันอยู่ในบารมีของพระองค์ทั้งนั้นอยู่ในบารมีพระองค์อยู่ยังอยู่ในชัยชนะของพระองค์อีกด้วยนะ มีเปล่า ในสัจจะวาจาเนี่ย สิ่งใดที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาเป็นหลักให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตามอยู่แล้ว อายุมาการได้ทีครับ ใช่สิก็รู้กันสองคนไงก็ใช่สิแหมทีนี้เราก็ยอมรับไปใช่ไหมก็รู้กันไงสองคน ไอ้พวกนั้นก็งงใหญ่พวกนั้นพวกคนมาฟังธรรมก็แซวกันอะไรเงี้ย ร้อนของท้าวสักกะเทวราช เรื่องการศึกษาพุทธประวัติบอกตอนนี้ความละเอียดอ่อนมีประโยชน์ทั้งนั้น ภาพมันจะมีชีวิตชีวาได้ก็เมื่อเราเข้าใจในภาพ เหมือนคนที่รักศิลปะ นะ รัก ภาพวาดต่างๆเนี่ย เราไปมองดูไม่เห็นสวยเลยมันให้ลวดลายอะไรก็ไม่รู้แต่คนที่เขารักศิลปะเนี่ยเขามองถึง ความงาม การเขียนการเส้นโครงผมยัดอะไรเนี่ยเขามองลึกไปถึงขนาดนั้น หลายหลายอย่างให้กับท่านไป หนึ่ง ท่านปฏิบัติตามคำสั่งผมไหมสองมีความอดทนมากน้อยแค่ไหน สามรู้จักคิดไหม สี่คำนึงถึงประโยชน์โอ้โหเราอุตส่าห์บินมาเนี่ยต้องเอาให้เต็มที่ ครูบาอาจารย์อุตส่าห์ให้เราบินมา ต้องเอาให้เต็มที่ ครูบาอาจารย์ส่งท่านไปเรียนนะพ่อแม่ส่งไปเรียนก็ต้องเรียนให้เต็มที่ ห้าก็ยังเปิดโอกาสให้ติดเนี่ย ได้ไปอย่างดี ได้รู้จักเครื่องบินอย่างเงี้ย ก็เป็นไอ้ถือว่าเป็นไอ้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่ว่าเออเรารู้จักได้ได้นั่งเครื่องบินน่ะทีหลังใครจะมาคุยกับเราไม่ได้นะเรื่องเครื่องบินเราก็นั่งมาแล้ว บนฟ้าอย่างเงี้ย นั่นประโยชน์ส่วนเกินของสิ่งที่มันจะได้หนึ่งแม้ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องสองได้มีสติสามได้ทำหน้าที่ตามครูบาอาจารย์สั่งสอน สี่ได้ประโยชน์เกิดปัญญา แล้วถ้าผมจะนำท่านไปแล้วผมไปบรรยายท่านจะเกิดปัญญาเลยครับ ท่านก็ได้แต่ฟังผมอย่างเดียวอย่างเงี้ยผมถึงว่าท่านไม่เจ็บจมูกกันบ้างเลยครับ ใช่ไหมผมพูดก่อนไปนะ เน้นอยู่เสมอท่านไม่เจ็บจมูกกันบ้างเลยครับคนเลยนะทุกคนเลยนะครับ เจ็บจมูกกันบ้างหรือ ต้องคอยจูงมันอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย ไม่ช้าจมูกมันขาด แล้วจะไปจูงเอาอะไรคล้องคออะไรทีเนี้ยยิ่งหนักเข้าไปอีกนะ ยิ่งหนักเข้าไปอีก จูงจมูกมันยังดื้อขนาดนี้เลยแต่คล้องคอแล้วดึงไม่ไหวเลยนะอาจารย์ดึงไม่ไหวจริงๆอ่ะลองดูสิควายลองไปดึงดูสิลองไปถูกคอดึงมันจะโธ่ดึงไปที่ไหนเรา อาจารย์ก็ตายกันง่ายๆดึงจมูกมันง่ายๆมันมันยังดื้อเลย เอาละก็ทำให้เกิดปัญญา ไม่ว่าจะพระหรือฆราวาสมันอยู่ที่ส่วนลึก ปัญญาตัวนี้หมายถึงปัญญาในธรรมปัญญาที่ตัดรากเหง้าอกุศลทั้งหลายให้สิ้น ปัญญาที่จะชักจูงกุศลทั้งหลายที่ยังไม่เกิดให้เกิดที่เกิดแล้วให้มันเจริญ ว่าใครผมว่าเนี่ยนะมัน อาจารย์นบก็ไม่ได้คิดอะไร สนุกไปวันๆนั่น นะ เหมือนกัน ผมก็ว่างั้น แต่นกยาหมู่บ้านเราจนกระทั่งตายเปล่าไม่รู้เลย นะ ยากที่จะเข้าใจพระองค์ถึงท้อแท้ ท้อแท้ทีแรกเลยที่จะ ที่จะโปรดสัตว์ ที่จะแสดงธรรมที่พระองค์ทรงได้ตรัสรู้มาแล้ว ให้กับบรรดาสัตว์โลกได้เข้าใจพระองค์ทรงท้อแท้ทีแรก เพราะมันยากเห็นไหม เหมือนจะมาที่ว่าถ้าตัดจมูกออกเนี่ย ทุกคนคิดไหมว่ามันหมายความว่าตาทุกคนไม่ได้คิดหรอก นั่นน่ะคงจะไปอุบัติเหตุใครฟันจมูกมาจมูกแหว่งเป็นโรคมันคิดอยู่อย่างไงล่ะมัน เห็นไหมว่ามัน พระองค์ทรงท้อแท้ถูกต้อง แค่รูปร่างที่ว่ามามันยังคิดกันแบบแค่นั้นเองแค่อ๋อนี่ไงนี่พระองค์จะรู้นี่ไงนั่งตรงนี้ตรงนี้นี่นี่โอ้นี่ไงนี่ไงแม่ธรณีมาบีบนม มาไปหมดเลยนี่ไงโอ้นี่นี่องคุลิมาลไงไล่ฟันนี่ไงพระองค์ทรงนำไปเนี่ยนี่นี่ท่าโผเทวคีนี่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 รู้อย่างเงี้ยแล้วก็อ่าจบแล้วไปแล้ว แค่นั้นเอง ถ้าคนเราเข้าใจดูภาพภาพเดียวเท่านั้นแหละครับ ภาพภาพเดียวดูให้ติดตราตรึงใจ ทุกวันอยู่กับภาพนั้น หมายความมันนึกเข้าไปแล้วอ่ะ นอนคิดแต่ภาพนั้น บำเพ็ญแต่ภาพนั้นตั้งใจตามพระองค์อย่างนั้น นี่คือความมั่น เกิดเอตทัคคะทางใจขึ้นทันที แน่วแน่ขึ้นเยอะ พระองค์ถึงได้บูรณาว่าอย่างที่ยังดีนะพระองค์ยังประกอบไปด้วย พระเมตตาพุทธพุทธปัญญา พร้อมกัน เปรียบเทียบปัญญาพระองค์ทรงมีมากเลยเปรียบไปถึงบัวสี่เหล่าขึ้นมาทันที มานอนอยู่เห็นบัวสี่เหล่าทันที เรื่องแค่นั้น พูดธรรมาไม่พูดไม่บรรยายในวันนี้ พูดก็ไม่เข้าใจอะไร คิดว่าไม่มีอะไรนะ พอพูดแล้วปัญญาตัวนี้ไม่มีแล้ว ใช่ไหมเพราะมันรู้แล้วฮะ มันรู้ที่จะคิดแล้วตอนนี้มันคิดอย่างเดียวทีนี้ก็ยังเกิดประโยชน์กับท่านท่านยังรู้จักคิด ยังรู้จักคิดหรือยังรู้จักพิเคราะห์พิจารณาได้เป็นระดับต่อไปแต่มันก็จะต้องค่อยเป็นค่อยไปแหละทีเนี้ยมันจะไม่รวดเร็วเหมือนคนที่คิดขึ้นมาได้ ใช่ไหม มันเหมือนคนคนคิดขึ้นมาได้เช่นจะคิดทำวิทยุไอ้พวกทำวิทยุทำอะไรต่างๆที่มันคิดขึ้นมาได้เห็นไหมมันมีค่าไหมตัวนั้นมีค่า